สวัสดีครับ ชื่อนฤเบศ Gus Khongtan นะครับ นักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ได้ไปทำหน้าที่พี่แนะนำน้องนะครับ งาน Eduzone Expo 2013 นะครับ ก็มีน้องๆเข้ามาปรึกษากันหลายๆคนนะครับ ถึงเกี่ยวกับคณะเภสัชศาสตร์นะครับ ก็เลยจะรวบรวมคำถามที่น้องๆถามกันบ่อยๆนะครับเพื่อให้น้องๆอีกหลายๆคนที่พลาดนะครับ ได้ทราบด้วยนะครับ คำถามแรกเลยนะครับ น้องก็ ถามกันเยอะมาก ก็คือถามว่าบริบาลเภสัชกรรมกับเภสัชศาสตร์เนี่ยสองสาขานี้เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ บริบาลเภสัชศาสตร์นะครับ หรือพี่จะเรียกว่า Pharmaceutical Science นะครับ อันนี้เนี่ย จะ เน้นเกี่ยวกับ กระบวนการ ผลิตยาอย่างไร ให้มีคุณภาพมาตรฐานนะครับ แล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับ ก็เภสัชกรที่ทำหน้าที่ด้าน Pharmaceutical Science หรือเภสัชศาสตร์นะครับ ก็ได้แก่เภสัชกรอุตสาหกรรมนะครับ ก็คือเภสัชกรโรงงานยาเป็นต้นนะครับทำหน้าที่ในเรื่องของการผลิต การควบคุมคุณภาพ งานวิจัยเป็นต้นนะครับ ต่อไปก็คือบริบาลเภสัชกรรม หรือ Pharmaceutical Care นะครับ อันนี้ก็จะเน้นอยู่กับผู้ป่วยนะครับ ก็คือ ทำงานเกี่ยวกับการดูแลการใช้ยากับผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ รวมถึงการติดตามการใช้ยาและดูแลผลข้างเคียงต่างๆของผู้ป่วยนะครับ เภสัชกรที่ทำงานด้านนี้นะครับ ได้แก่เภสัชกรคลินิก เภสัชกรโรงพยาบาล แล้วก็เภสัชกรชุมชน หรือเภสัชกรที่อยู่ที่ร้านยาเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับ น้องก็จะถามอีกคำถามนึงก็คือ เภสัชกรเรียนอะไรบ้างนะครับ ในช่วงปีแรกๆนะครับ ในชั้นปีแรกๆเนี่ยเราก็จะมีการเรียนพื้นฐานวิทยาศาสตร์ทั่วไปเลยครับ ฟิสิกส์เคมีชีวะ เนื้อหาก็จะคล้ายๆ ที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ ก็ได้แก่ สรีรวิทยา กายวิภาคศาสตร์ ชีวเคมี แล้วก็พวกพฤกษศาสตร์นะครับ ที่เกี่ยวกับยานะครับ ก็วิชาเคมีก็จะมีเคมีด้านยา อะไรเป็นต้นนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่วิชาชีพนะครับ เข้าสู่วิชาชีพก็ได้แก่วิชาเกี่ยวกับการคำนวณทางด้านเภสัชกรรมนะครับ การทำยาในรูปแบบต่างๆนะครับ การใช้ยา การออกฤทธิ์ของยา ผลข้างเคียงของยาอะไรหลายๆอย่างนะครับหลังจากนั้น ก็จะมีการฝึกงานนะครับนอกจากนี้วิชาอื่นๆนะครับที่เรายังต้องเรียนรู้ก็คือกฎหมายเกี่ยวกับยาการบริหารเภสัชกิจนะครับโครงสร้างการทำงานของเภสัชกรรมของระบบสาธารณสุขไทยนะครับตรงนี้เภสัชกรก็ต้องรู้นะครับก็คือเรียกง่ายๆก็คือเราก็ต้องรู้ ทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับยาครับผมคือลึกไปถึงโครงสร้างเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับน้องๆก็ถามว่า สอบเข้ายังไงยากไหมนะครับ การสอบเข้านะครับพี่ก็ขอแบ่งออกเป็นสอบตรงกับ Admission นะครับก็ Admission น้องๆก็ใช้คะแนน Admission ปกตินะครับแล้วก็การสอบตรงนะครับก็แล้วแต่มหาวิทยาลัยนะครับจะมีการจัดสอบขึ้นนะครับน้องๆก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ Eduzone นะครับ คราวนี้เนี่ย คณะเภสัชศาสตร์เนี่ยก็ถือได้ว่ามีการแข่งขันที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับดังนั้นคะแนนก็ค่อนข้างจะสูงแล้วก็ค่อนข้างไล่เลี่ยกันนะครับขอให้น้องๆนะครับตั้งใจ นะครับขอให้ได้เข้ามาอยู่ในรั้ว เขียวมะกอกเภสัชเหมือนกันครับผม เรียนเภสัชต้องเก่งวิชาอะไรบ้างคือน้องๆเนี่ยก็ต้องจบ สายวิทยาศาสตร์มาอยู่แล้วนะครับในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับพื้นฐานวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษ ครับก็แล้วก็จะมีการเรียน ในวิชาวิทยาศาสตร์ด้านสุขภาพนะครับ แล้วก็จะเรียนโดยใช้พื้นฐานจากส่วนของวิทยาศาสตร์ตรงนี้นะครับซึ่งน้องๆก็ไม่จำเป็นต้องเก่งวิชาอะไรเป็นพิเศษนะครับก็ขอให้น้องๆตั้งใจนะครับพี่ก็เชื่อว่าก็สามารถเรียนได้นะครับเรื่องใบประกอบวิชาชีพนะครับน้องๆก็ เมื่อเรียนคณะเภสัชศาสตร์นะครับเมื่อจบชั้นปีที่6แล้วนะครับก็จะต้องมีการสอบใบประกอบวิชาชีพนะครับ เพื่อให้ มีมาตรฐานนะครับเนื่องจากวิชาเราเป็นวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยและก็สุขภาพของประชาชนนะครับดังนั้นจึงต้องมีมาตรฐานวิชาชีพนะครับโดยมีสภาเภสัชกรรมนะครับเป็นผู้รับรองสถานศึกษานะครับแล้วก็รับรองใบประกอบวิชาชีพน้องๆสามารถเข้าไปดู รายชื่อมหาวิทยาลัยที่ได้รับการรับรองจากสภาเภสัชกรรมได้ในเว็บไซต์ของสภาเภสัชกรรมนะครับ ก็มีน้องๆถามว่าทำไมพี่ถึงเลือกเรียนคณะเภสัชศาสตร์นะครับเมื่อคนทั่วไปเจ็บป่วยเนี่ย ถ้าเป็นอาการที่ป่วยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับถามว่าอันดับแรกที่เขาจะต้องนึกถึงเลยก็คือยา แล้วก็ ต้องไปหาเภสัชกรที่ร้านยาใช่ไหมครับก็นอกจากจะเจ็บป่วยแบบฉับพลันหรือว่ารุนแรงจริงๆถึงจะไปโรงพยาบาลนะครับดังนั้นพี่ก็เลยอยากเป็นคนที่ไปดูแล สุขภาพของประชาชนตรงนั้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าการเป็นเภสัชกรนะครับก็จะทำให้การที่เราเรียนด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยครับก็จะสามารถ ทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลคนในครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องเราได้นะครับนอกจากนี้เราก็ยังจะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อีกด้วยนะครับ นะครับพี่ก็เชื่อว่าการที่เราเห็นคนที่มีความทุกข์ได้เห็นคนที่เจ็บป่วยมานะครับแล้วเราสามารถแบบรักษาเขาให้หายได้นะครับตรงนี้มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ แล้วน้องถามว่าเอ๊ะทำไมพี่ถึงเลือกเรียนที่นี่เพราะว่า พี่เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งก็ชอบสภาพแวดล้อมครับชอบบรรยากาศด้วยความที่มันไม่เมืองจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ห่างไกลกันจนเกินไป อากาศก็ดีครับแล้วก็อีกอย่างก็คือ ที่นี่ครับเป็น มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกครับที่มี คณะเภสัชศาสตร์แล้วก็มี คณะต่างๆที่เกี่ยวกับด้านการแพทย์อยู่เป็นจำนวนมากนะครับดังนั้นจึงมีความพร้อมนะครับทั้งในเรื่องของบุคลากรอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็อาจารย์พี่ๆก็มีความอบอุ่นนะครับผมคิดว่าคิดไม่ผิดครับที่เลือกที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะครับที่อยากจะเป็นเภสัชกรนะครับขอให้น้องๆตั้งใจนะครับพี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนสามารถทำได้ครับแล้วก็สำหรับใครที่ ยังหาตัวเองไม่เจอนะครับหรือคิดว่าเฮ้ยเภสัชกรเนี่ยใช่น้องแน่หรือเปล่านะครับพี่ขอแนะนำให้มาเข้าค่าย Dream Camp นะครับปีหน้านะครับก็จะมี Dream Camp 8 แล้วนะครับที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับมาดูกันว่าเภสัชกรเนี่ยเขาต้องเรียนยังไงทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็น้องๆสามารถเข้าดูกิจกรรมนะครับ Dream Camp ครั้งที่ 7 นะครับได้ในแฟนเพจของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับสำหรับน้องๆที่มีคำถามเกี่ยวกับคณะเภสัชศาสตร์นะครับหรือว่ามีคำถามด้านยานะครับก็คลิกเข้ามาที่แฟนเพจนะครับแล้วก็สอบถามไว้ได้เลยนะครับตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีบุคลากรจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับเข้ามาตอบปัญหาน้องๆนะครับครับขอให้น้องๆทุกคนนะครับ ตั้งใจนะครับแล้วก็โชคดีนะครับหวังว่าจะมีน้องๆนะครับมาร่วมรั้วเขียวมะกอกกับพวกพี่นะครับไม่ว่ามหาวิทยาลัยใดก็ตามนะครับรั้วเขียวมะกอกคณะเภสัชศาสตร์ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนครับขอบคุณครับ